เริ่มจากลักนี่บ่
โดย ไปหากุ้งงิ้วหั่น
ไปเอางี้หันแม่นบ่
โพนนั่นโดย
เอออันนี้ก็เป็นทางเนาะ
โดย
แหลนทางไปจากนี้ไปหันพุ่นเลย
โดย
แต่ก็งิ้วหันเลยเนาะ
โดย
เออมันเป็นไหนา
ชื่อไหนา
ได้นี่เนาะ เออมาฮอดนี้เนาะ บัดนี้อันเฮ็ดกระต๊อบอันนี้จะอ้าย เฮ็ดกระต๊อบน่ะสิเฮ็ดได้บัดนี้
เฮ็ดเงือบลงไปซื่อๆนะ
เฮ็ดเอาเองบ่นี่น่ะ สิเฮ็ดเอง บ่ได้เพิ่นบ่ได้มีงบสร้างจ้างให้บ่
บ่
ผู้ใดอยู่ก่อนสิบ่
เฮ็ดข้อดีอยู่ไปก่อนนี่แหละ
แห้งบ่มาฮอดนี้เนาะ เออโหมีเขียดออก เขียนบ่ โอ้แห้งแท้เนาะ ข้าวกระสอบสร้างอยู่ เบิ่งหันมาที่เรา 50 กิโลพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ <laughs> เดี๋ยวเด้อ แล้วก็มีนี่อยู่นำอยู่พี่น้องเอ้ย ซื้อสิ้นหมูโลนึง ไอ้บ่แม่นกะโลนึงมันเท่าไหร่วะกายโลนึงอยู่เลย 100,000ได้นี่ <laughs> โลนึงมันอัน70 80กว่าพันบ่เนาะประมาณนี้แหละ ซื้อสิ้นหมูตามทางแม่เพิ่นบอกกันแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นว่าให้แบ่งกัน สู่อันเพิ่นกินน้ำเด้อ เฮ็ดอะไรก็ได้ว่าซั่น <laughs> เพราะว่าทางแม่เพิ่นน่ะเป็นคนที่แบบว่าเพิ่นแพงอัน มานะเพิ่นเลี้ยงเพิ่นแพงอะนะพี่น้องเอ้ย
โดย
เพราะว่าชุดลายกับบ่แซนที่ผ่านมาก็ซื้อหัวอาหารไปให้หลายเคสอยู่เนาะ
โดย
แพงทำกับแพงคือกันคุณแม่เอ้ย แพงแพงแห้งอันนี้ก็ได้
โดย
ขอบใจหลายเด้อแม่อยู่ทางฝรั่งเศสฝากเงินฝากคำมาซื้อข้าวซื้อน้ำให้ลูก ได้อยู่ได้กิน ฝากเงินฝากทองมาให้ใช้ให้สอย ขอให้เจริญรุ่งเรืองปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ทุกสิ่งทุกประการ ทำมาค้าขายอิหยังก็ขอให้เจริญเจริญ ตลอดปีและตลอดไป
โดย
โอ้ยผู้ข่าวว่าบ่ออกแม่เอ้ยขอโทษขออภัยเด้อ
<laughs> ตื่นตันหลายเนาะ
สาธุ
ดีใจแฮงหลายได้ข้าวมากินเลี้ยงชีวิตชีวา
โดย
ขอบใจหลายๆ
เอาสู้ๆเด้อเด้อเนาะ เป็นหยัง โทษฮ้อนแดด พี่น้องเอ้ยเนาะ สบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะสบายดีเบิดสุขสู่คนพี่น้องเอ้ยพบพ้อกับซ่องบ่าวแสนอีกแล้วเนาะ อยู่ทงไร่ทงนามื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ พอดีเดินทางมาหาทางอัน อ้ายอาจมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะตั้งแต่เพิ่นได้ที่ได้ทางใหม่แล้วก็ ยังบ่ทันได้เข้ามาเยี่ยมยามเพิ่นเลยตั้งแต่เข้าไปหาเพิ่น อยู่ที่ตอนที่ว่ามีปัญหาแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ พอดีว่ามื้อนี้ก็มีโอกาสได้ แวะเวียนเข้ามา หาทาง อ้ายอาจเพิ่นอีกรอบหนึงพี่น้องเอ้ยมามื้อนี้เนาะมากับเพิ่นกำลังขนเครื่องขนของ มาที่ใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ไป เข้าไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้องเอ้ย เอามามื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ ทางบ่าวแสนก็เป็นหน้าที่เป็นสะพานบุญให้กับทางแม่อยู่เซนโกรดเนาะ อยู่ทางฝรั่งเศสพี่น้องเอ้ย เพิ่นได้ฝากปัจจัยมาให้ทางบ่าวแสนซื้อข้าวสารกระสอบใหญ่ๆ มาให้ทางอ้ายอาจเพิ่น ก็ขอบคุณขอบคุณทางแม่เพิ่นหลายๆ เด้อแม่เด้อเนาะ <laughs> ไปเนาะ เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ สบายดีเด้อทางอ้ายอาจเนาะ โอ้ พี่น้องเอ้ย บ่ได้พ้อกันแต่โดนเนาะ ตั้งแต่มื้ออันนั่นพู้นเนาะ เป็นจั่งใด
จั่งซี้แหละบ่
<laughs> คืออันเห็น คือจั่งว่าได้ที่ใหม่แล้วบาดนี้เนาะ
โดย อยู่ที่ใหม่แล้ว
มีน้ำมีหยังแล้วบาดนี้เนาะ
ทางแล้วสองมื้อสามมื้อนี่แหละ ทางเบาลี่เพิ่นมา
เบาลี่เพิ่นมาทางน้ำให้บ่
โดย
เท่าใดนะอ้าย
4,000
ขออนุญาตก่อนเด้อ
บ่แม่น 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 4 ล้าน
4 ล้าน
โดย
โอ้ 4 ล้านเนาะ
โดย
สิพากันย้ายมาอยู่พี้เลยบ่บาดนี้
โดย
ใช้หม่องอันที่ว่าเก่านะ
อันนี้ อันนี้
อันนั้นบ่ เฮาแนมไปเห็นน่ะบ่
โดย
มีอันรถ ทางรถเข้าไปได้บ่หั่นน่ะ
เข้าไปหั่นเด้ บ่แซน หม่องโค้งหั่นเด้
อ๋อ หม่องโค้งนั่นบ่ โดย โค้งไปหั่นแม่นบ่
โดย มีทางรถเข้า
โอ้ ขนเครื่องมา เอาหยังขนมาน่ะ
แบกมันแหละ ทยอยแบกมาเรื่อย
เบิดแล้วบ่เครื่องอะ
ยัง แต่ก็ทยอยมาเรื่อยๆ
ยังหลายบ่
ยังหลายอยู่
ถ้าว่านั่นก็ว่าฉันสิแก่มาให้ก็ได้
มันบ่มีหม่องไว้นะบ่
เนอะ เอ้า เฮาสิเฮ็ดได้จ้ะ ต้อง หรือว่าต้องเฮ็ดก่อนบ่
ตูบก่อน
พวกตูบเอามาเป็นบางอย่างก่อนบ่
โดย
ต้องเอามาเป็นบางอย่างก่อนเนาะ
โดย
เอามาเป็นบางอย่างแล้วก็คันว่า
ค่อยทยอยมา
ต้องทยอยเอามา
โดย
เท่าไหร่อ้ายที่นี่อ้าย
52,000
52,000 โอ้ 52,000 จักเมตรคูณจักเมตร
18 คูณ 20
18 คูณ 20 ถ้าใช้เลาะเบิ่งอยู่หะ ขออนุญาตก่อนเนาะ โอ้ ฮู้แท้นี่ เอาจักโตน่ะ มีหมาจักโตนี่
สี่โต
สี่โต
สี่โต โดย
สี่โต หลายโตแต่อยู่เนาะ เลี้ยงพอได้อันเป็นหมู่เนาะ
โดย
เวลาแขกคนมาก็พอได้เห่า
ส่งสัญญาณกันได้เนาะ
ส่งสัญญาณ <laughs> ว่าให้อ้ายเพิ่นพาเลาะเบิ่งที่ใหม่ก่อนเนาะ ทางเข้ามาก็ถือว่าบ่นั่นปานใดเนาะ พอไปพอมา พอไปพอมาอยู่ทางก็ฝนตกแฮงบ่อ้ายทางนี้
แฮงอยู่ทั้งลมทั้งฝนบ่แซน
โอ้ ไล่ไปทางคักก็ดีนี่เนาะ นี่บ่ เริ่มจากหลักนี่บ่
ไปหากุ้งงิ้วหั่น
ไปหากุ้งงิ้วหั่นแม่นบ่
โดย
อันนี้ก็เป็นทางเนาะ
โดย
แล่นทางไปจากนี่ไปหั่นพุ้นเลย
โดย
แต่กุ้งงิ้วหั่นเลยเนาะ
โดย
มันเป็นไฮ่นา
ซื้อไฮ่นา
เพิ่นนี่เนาะ มาฮอดนี้เนาะ บัดนี้อันเฮ็ดกระต๊อบอันนี้จ้ะอ้าย เฮ็ดกระต๊อบน่ะสิเฮ็ดได้บัดนี้
เฮ็ดเงือบลงไปซื่อๆนะ
เฮ็ดเอาเองบ่นี่น่ะ สิเฮ็ดเอง บ่ได้เพิ่นบ่ได้มีงบสร้างจ้างให้บ่
บ่
ผู้ใดอยู่ก่อนสิบ่
เฮ็ดพอได้อยู่ไปก่อนนี่แหละ
มาฮอดนี้เนาะ
ฮอดนี้บ่แซ่น วันนี้
โอ้ ฮอดหลักนี้
โดย
ถือว่าดินตัวนี้น่ะถือว่าโอเคบัดนี้เนาะ
โดย
บ่ได้มีปัญหาหยังตัวนี้เนาะ
โดย แล้วก็มานี่ ทางนี้รู้สึกว่า 18 บ่ทางนี้ ทางนี้ ทางที่เฮายืนอยู่นี่ 18 ทางข้างสองข้างอัน 20
18 คูณ 20 บ่
โดย
มันก็อยากลื่นกันหน่อยๆเนาะ
โดย
มันเบิ่งง่าย มันอยากเบิ่งยากอยู่ อยาก
บ่ คล้ายๆกับมุนทนเนาะ
มันอยากเกือบมุนทนบ่เนาะ <coughs> โอ้ ต้องได้ถมดินก่อนนิดหน่อยเนาะ
โดย
คันว่านั่นต้องคักแท้ ได้ถมดินก่อนสิคักอยู่เนาะ
ถม
เพราะมันเป็นไฮ่นาเด้พี่น้องเอ้ย
เฮาสิขัวไฮ่นาเพิ่นก็บ่ได้บัดนี้
เฮาต้องถมไปตามโบกวันนี้เนาะ
โดย ถ้าว่าบ่ได้ถมก็
อ๋อ พอดีสองไฮ่นาเนาะ
น้ำอังนั่นแหละ
ไฮ่นานี่กับไฮ่นานี่ พอดีสองไฮ่นากับแปนเนาะ
โดย
เพิ่นแบ่งขายให้เนาะอ้ายเนาะ
โดย
ก็คักอยู่จ้ะนี่พี่น้อง ดินงามอยู่เด้ ปลูกผักงามเด้นี่ ดินไปสิ เนี่ยดินนาเนาะ ถือว่าแบบบรรยากาศก็ถือว่าแบบว่าโอเคแล้วนะเนาะ มัน เฮาได้อยู่แบบนี้มันคักเด้
โดย
อากาศมันก็เนาะ มันได้ โอ้ ไปเข้าฮ่มไปอ้ายไป <laughs> มันแดด
ก็มานี่บ่แซ่น
ดีใจนำ ดีใจนำอ้ายเอ้ยเนาะ ถือว่าผ่านไปด้วยดีเนาะ เรื่องดินเรื่องดอนกะ สบายดีเอ้ย โอ้ย เฮ็ดไปซักเด้นั่น
เอาน้ำกิน
โอ้
บ่แซ่นอย่าลงไปหาเด้อ เป็นขี้ตมเด้อ
ล่มบ่นี่
โดย มาทางนี้ มาทางนี้
เบิ่งว่า ขอสูบเบิ่งก่อนเด้อ ได้บ่
ได้อยู่บ่แซ่น
เบิ่งก่อน แฮงบ่ โห มีเขียดออก เขียดบ่ โอ้ แฮงแท้เนาะ ช่างอยู่ทางนี้บ่อ้าย อันนั่นน่ะ
ช่าง
ในบ้านนี่บ่
ช่างน้อยมาตั้งแต่ มันยังก็มาแต่อะไร จื่อบ่ได้ละผู้ข้ากัน
4 ล้านเนาะ
โดย
ช่างว่ามาแต่โรงเรียน
โอ้ คักๆๆๆ กะ อันนี้ก็เป็นโพน โอ้ โอ้ ฮู้เนาะ
มานี่ได้บ่แซ่น
บ่มีไผเข้ามาติอ้ายช่วงนี้
มีสาวบุญมามื้อเช้า บ่าวเสียงน้อย
สาวบุญ
โดย
บุญใด บุญ
บุญบรรณา
บุญบรรณา อ๋อ สาวบุญนี่ กับรักตัวนี้เนาะ
กับรัก
<laughs>
กินน้ำเย็นซะก่อน
เพิ่นแล้วบัดนี้เฮาก็คือสิได้ไปนั่งอยู่ห่มพุ่นแล้วบัดนี้ ห่มคือเก่าบ่ห่มพี่ก็ได้นี่มันจังเย็นนะ
ผมจะบอก
เออ โต เนาะ <laughs> บัดนี้เป็นอันนั้นได้จ้ะอ้าย เป็นอัน เสาแห่ทรายอันที่ว่าเพิ่นสั่งมาเด้จ้ะ
เบาเสียงเพิ่นมา
อันนั้นนั่งอยู่หั่นก็ได้
เสานี่
เพิ่นสิย้ายมาให้บ่
เพิ่นให้หาคนให้ย้าย แต่เพิ่นสิ จ้างให้
อ๋อแบบว่า
โดย
ส่วนจะรถไถมาบ่
ก็ยังบ่ฮู้ ก็เพิ่นให้หาเอง
แต่ว่าเพิ่นมีงบจ้างไว้แล้วสิบ่
เพิ่นว่าเพิ่นเอาเงินเพิ่นเองเพิ่นเว้า
อ๋อ
งบบ่มีแล้วบ่แสนเลย
เพราะแล้วก็มันเป็นความ ผิดพลาดเฮาเองบ่หรือว่าได้ใด มันก็
ก็บ่ฮู้
สิว่าผิดพลาดเฮาก็ยังบ่มันบ่แน่นอนนะบ่ได้ก็เนาะ
โดยผู้ค้าก็บ่ฮู้ได้
เฮาก็บ่แน่นอนว่าตอนแรกเฮาก็มั่นใจว่าเฮาสิได้อยู่หั่นเนาะ
โดย
บัดนี้มันมีปัญหาก็ มันก็ว่า สิว่าได้ใดวะเนาะ
จังว่าแล้วก็สิ
เออ
ก็สิได้เรื่อย
เฮาก็แก้ไขเอาแน่เนาะ
โดย
เออ
ก็ถือว่า ก็ <coughs> จักสิว่าแล้วเนาะ
เพิ่นให้ไปหาคนตักใส่รถไถรถหยังก็ได้หยังก็ได้ทั้งเบิดเขาสิเอาเท่าใด เพิ่นบอกไว้หั้นนะ แต่ให้ผู้ค้านี่โทรบอกเพิ่น
แต่
ว่าเพิ่นยกให้ไปนั่นแล้วก็ คันว่ายากก็คือบ่ยากดอกว่าพื้นเอื้อยนี่ก็โอ้ย ก็แล้วรู้แล้วไปรู้แล้ว
เออเพิ่นบอกให้ไปหาคนโลดไปหาคนเฮ็ด
เออ
แล้วเขาสิเอาเท่าใดแล้วโทรบอกเพิ่นเขาสิเฮ็ดจังได๋ก็อย่าให้มันมาฮอดนี่
เออ
เขาสิแก้ให้หยังก็อย่าให้มันมาฮอดนี่
แล้วแต่เพิ่นสิมีวิธีของเพิ่นก็แล้วแต่เพิ่นเนาะ
โดย โดย
พอจะมาฮอดนี้
โดย
มันมีทางลัดมาพี่บ่ไปนี่บ่
มีบ่เอ่ยบ่มีที่
บ่มีทางลัดพี่ค่ะมีแต่ไปหม่องเฮาไปแล้วก็แวะลงหันหม่องเก่า แวะลงหม่องอันเฮา
โค้งมาแต่พุ่นเนาะ
โดยหม่อง
มาพี่คือเก่า
แล้วก็เข้าหม่องหันคือเก่าแล้วก็มา
ถ้าว่า
พี่คือเก่า
เพราะว่าคนได้ก็สิได้แต่ช่วง ยามนี้แหละนี่พวกมันได้แหลดนี่
แม่น
บัดต่อไปสักหน่อยยามฝนเข้ามานี่
สิไปมื้อแลงแล้วก็มื้อแลงให้เขาคำตอบแล้วก็มื้ออื่น
จักหน่อย
แก้มื้ออื่น
ฟ้าฝนตกลงมานี่มันสิยากหน่อยเนาะ
โดย
มันสิยากพี่น้องมันสิ ลำบากกันในการขนมาเนาะมันมีอย่างไงมีแห่เนาะ
โดยมีแห่
มีแห่มีทราย
รถหนึ่ง
แล้วก็เสาเนาะ
เสาบล็อก
แล้วก็ อิฐบล็อก
โอ้
เออมันสิมีสองรถ สองรถแล้วก็ สองแล้วก็สามทั้ง อิฐบล็อกก็มาที่สี่ก็คือเสาพุ้น สี่เที่ยว
ตัวเสานี่ก็สิ ไว้แน่เพราะว่าเฮายกขึ้นเด้เนาะหนักก็จริงอยู่แต่ว่าเฮายกขึ้นเป็นท่อนไปด้วยเด้เนาะ
โดย
คือบ่นั้นน่ะเฮาสิได้
คือหินกับทรายนี่แหละตัวหนักตัวใดตัวยาก
มันได้ชวนหลายเทื่อเด้
โดย
มันต้องได้ใช้เวลาตัวนี้นะ
ເວົ້າງ່າຍກໍເພິ່ນບອກວ່າຫາຈ້າງຄົນ ເວົ້າງ່າຍຊີ້ຊະ ເພິ່ນບອກບໍ່ສຽງມື້ເຊົ້າ ບໍ່ສຽງເພິ່ນມາບອກມື້ເຊົ້ານີ້ ຫາຈ້າງຄົນວ່າເຂົາຊິເອົາເທົ່າໃດ.
ໃຫ້ເພິ່ນມາເບິ່ງກ່ອນວ່າຊິເອົານຳເທົ່າໃດ ແລ້ວກໍເຮົາກໍ ໂດຍ ໃຫ້ເພິ່ນຂົນມາເລີຍບັດນີ້.
ໂດຍ.
ແຕ່ວ່າຊິເອົາມາແນວໃດກໍແລ້ວແຕ່ເພິ່ນ.
ເຂົາບອກລາຄາມາແລ້ວກໍໃຫ້ຜູ້ຂ້ານີ້ໂທບອກເພິ່ນ. ເພິ່ນ
ກໍແລ້ວກໍມີແຕ່ເວົ້າເລື່ອງລາຄາເນາະ. ເລື່ອງເພິ່ນຊິເອົາມາແບບໃດກໍແລ້ວແຕ່ວິທີເພິ່ນເນາະ.
ໂດຍ.
ແນວນັ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ເພາະວ່າທີ່ຕົວອັນວ່າອັນທີ່ວ່າອັນຢູ່ນັ້ນກໍທີ່ໃຜຕົວນັ້ນກໍທີ່ເຂົາເຈົ້າຄືກັນບໍ່?
ທີ່ເຂົາເຈົ້າ.
ຢູ່ໄດ້ຈັກປີໄດ້ຢູ່ຫັ້ນ?
ບໍ່ໄດ້ຢູ່.
ຮະ?
ບໍ່ໄດ້ຢູ່ນະ.
ບໍ່ໄດ້ວ່າຢູ່ດີ
ເຂົາຢາກຂາຍໃຫ້ເຮົາວ່າຊີ້ຊະ ເຂົາຈະຂາຍໃຫ້ເຮົາເລື່ອງ
ບໍ່ນະ ບໍ່ທີ່ຖຽງນີ້.
ນີ້ໆໆ
ໂອ້ ຂອງເຂົາ.
ຖຽງເຂົາເຈົ້າເລີຍບໍ່?
ຖຽງເຮົາ ຂອງເຮົາ ຂອງເອື້ອຍນີ້ເປັນຜູ້ເຮັດ. ເອື້ອຍເປັນຜູ້ເຮັດເບິດ ມີແຕ່ຂໍປຸກດິນເຂົາເຈົ້າ. ໄມ້ຂອງເຮົາເບິດ.
ລ້ອມໆ
ກອກແກກໆຂອງເຮົາເບິດນະ ມີແຕ່ດິນຊື່ໆແບບນີ້ແຫຼະ ໄປຂໍປຸກດິນເພິ່ນຊື່ໆ. ໄມ້ກອກແກກໆເຮົາຕັດໃສ່ ເຮົາເຮັດເອົາ ຂໍປຸກດິນເພິ່ນ ແລ້ວກໍຊິໄດ້ມ້າງມານະ. ແຕ່ກໍມ້າງມາກໍຊິບໍ່ທັນໄດ້ມ້າງດອກ ຊິມາເຮັດບ່ອນນອນຊະເກີນ ເພາະວ່າມັນຢ້ານ ມື້ຄືນກໍລົມແຮງອີ່ຫຼີ ລາງເທື່ອມັນມາມື້ແລງອີກກໍແຮງລຳບາກ ແລ້ວກໍຄິດໃນໃຈວ່າຊິໃຫ້ມັນແລ້ວມື້ນີ້.
ແລ້ວນີ້ໄດ້ບໍ່?
ແລ້ວມື້ນີ້.
ອັນຊິເຮັດນີ້ໄດ
ໂດຍ ຕ້ອງແລ້ວມື້ນີ້ ຕ້ອງໃຫ້ແລ້ວມື້ນີ້ ຕ້ອງໃຫ້ໄດ້ນອນມື້ແລງ.
ປາ
ໄມ້ອັນນີ້ນະ.
ໂດຍ.
ເຮັດແບບໃດຈັ່ງຊິແລ້ວເນາະ?
ຈັ່ງຊິເຮັດແລ້ວ ໃຫ້ແລ້ວ ເພາະວ່າໄມ້ນີ້ກໍມາເບິດຫຼາຍແລ້ວ ຊິເຮັດແບບນີ້ຊື່ໆເດ້ ຊິເຮັດແບບນີ້
ເທີບ ເທີບນີ້ເນາະ.
ອໍ ຄຸນຫຼັກສີ່ເສົາແມ່ນບໍ່? ຕຶບໆໆໆ ແລ້ວກໍໄວ້
ຜ້າຢາງກໍມີຮຽບຮ້ອຍ.
ອໍ
ແລ້ວກໍທອດແຕ່ວ່າຕະປູຕອກ ແລ້ວກໍຊິໄມ້ສາມຢ່າງ ແລ້ວກໍເຮັດແງນແບບນີ້ ແລ້ວກໍຊິເອົາຜ້າຢາງ
ເຮັດພໍໄດ້ຢູ່ຊົ່ວຄາວຊະກ່ອນເນາະ.
ໂດຍ ແລ້ວກໍບໍ່ເປັນຫຍັງ ເຄີຍເຮັດເດ້ ເຄີຍເຮັດແຕ່
ຕຽງເດ້ ສາ ຄັນວ່າມີຕຽງມີຫຍັງໄຄ
ມີຕຽງອັນນີ້ ແລ້ວກໍເຮົາກໍເຮັດຮ້ານອີກຂ້າງໜຶ່ງ.
ເອົາຕຽງນີ້ເປັນແບບເນາະ.
ໂດຍ ເຮັດຮ້ານຂ້າງໜຶ່ງ ແລ້ວກໍຕຽງໂຕນີ້ຫັ້ນ ຜູ້ໜຶ່ງນອນນີ້ໄດ້ແລ້ວນີ້ ແລ້ວເຮົາກໍເຮັດຮ້ານອີກ ເຮັດຮ້ານກໍໄປເອົາແບກແປ້ນໂຕນັ້ນມາ ແລ້ວກໍໄດ້ແລ້ວ. ແລ້ວມື້ອື່ນຖ້າວ່າບໍ່ອັນນັ້ນ ເຮົາກໍຈຶ່ງສ້ອມເອົາໃໝ່ ຂໍພຽງແຕ່ໃຫ້ມັນແໜ້ນຫຼັງຄານະ. ແລ້ວກໍໂອເຄ ກໍອົດທົນເອົາກ່ອນ ມັນກໍຕ້ອງຊິໄດ້ຫັ້ນນະ ເພາະວ່າກໍຕ້ອງໄດ້ຫັ້ນນະ ເພາະວ່າກໍເຄີຍເຮັດຢູ່ ເຮົາກໍຕ້ອງເຮັດພໍໄດ້ນອນຊະກ່ອນ.
ພໍໄດ້ຢູ່ໄດ້ເຊົາໄປກ່ອນເນາະ.
ໂດຍ ເຮົາກໍເພື່ອເຮົາເດ້
ໃຄຫຼໍຫັ້ນ ບໍ່ ແນມແຖວນີ້ກໍມັນຊິເປັນບ້ານເບິດຕົວນີ້ເນາະ.
ເພາະວ່າມັນແດດແຮງ ຢ້ານຝົນມານະ ແຮງອີ່ຫຼີ ມື້ຄືນນີ້ກໍຢ້ານຂະໜາດຈົນ
ບໍ່ ໃຫ້ມັນຕົກ ຝົນຕົກແຮງ ເຮົາກໍຕ້ອງໄປຂໍພັກໝ່ອງເຮືອນຖຽງເຂົາເຈົ້າຊະກ່ອນ.
ຝົນຕົກກໍບໍ່ຢ້ານ ຢ້ານແຕ່ລົມ.
ກໍນັ້ນແຫຼະ ຈັ່ງວ່າແບບວ່າເຮົາກໍຢ້ານເບິດແຫຼະເນາະ ແລ້ວເວລາຝົນຕົກມາແຮງ ເຮົາກໍໄປຫາຊົນຢູ່ໃນຖຽງເຂົາເຈົ້າຊະກ່ອນ. ໂດຍ ຖຽງຫຼາຍຢູ່ເດ້ແຖວນີ້.
ເພາະວ່າມື້ຄືນກໍຢ້ານແຮງນີ້ ມື້ນີ້ມັນແດດແຮງກວ່າມື້ວານນີ້ ຢ້ານມັນທັງ
ບໍ່ ມື້ຄືນນີ້ວ່າຊັ້ນ
ທັງລົມທັງຝົນ.
ມາແຕ່ໂຮງຮຽນຜູ້ຕົກກັນແຮງອີ່ຫຼີເດ້.
ໂດຍ.
ສູ້ກັບລົມມາວ່າ
ກຳລັງມາ ມັນບໍ່ຕົກ.
ແມ່ນ ກຳລັງມາແຕ່ໂຮງຮຽນພຸ້ນ.
มาแต่บ้านลุงโจย ตอนช่วงวันช่วง นั่นน่ะนะโอ้ยมาพร้อมกันเลยกับฝนน่ะ
เฮาก็บ่ได้เฮ็ดอันนั้นบ่ได้ดอกแค่สังกะสีประมาณ6-7แผ่นนี่นะ ก็พอสู้ได้อยู่ดอกเฮาก็เคยเฮ็ดเทวดาเพิ่นก็สิสงสารเฮาอยู่เนาะ
เป็นได้แต่เรื่องเฮ็ดเฮือนเฮ็ดชาติน่าจะอ้ายต่อไปก็เพิ่นสิได้ไดงบเฮ็ดเฮือนเฮ็ดชาติน่ะก็นั่นอยู่บ่
เพิ่นว่า
เพิ่นแจ้งให้ได้
เพิ่นว่างบเบิดแล้วว่าซั่น รอท่า
มีแต่ตอนนี้น่ะมันเบิดงบแล้วเนาะ
โดย
เพราะว่าเพิ่นชื่อที่เพิ่นก็ซื้อให้แล้วเนาะ
โดย
บัดนี้เสาก็มีแล้วเนาะ
โดย
บัดนี้ทรายให้ทรายก็ บ่ได้ก็เครื่องให้เฮือนนี่เหลือมีแล้วเนาะ
มี แห่รถหนึ่งทรายรถหนึ่ง
เล็กเล็กได้อ้ายมีบ่
เหล็กยัง มี4อย่างนะบ่แสนมีแห่ทรายอย่างละรถแล้วก็เสาเก้าต้น แล้วก็สังกะสีเพิ่นมาแจ้งมื้อซืนนี่สังกะสี
สังกะสีเนาะ
ทางบ่าวปัญญาถิ่นเมืองชนเพิ่นมาแจ้ง
สังกะสีสังกะสีโรซิ่งบ่
ก็บ่ฮู้ผู้ขาก็บ่ฮู้เพิ่นบอกแต่ว่าสังกะสีเพิ่นว่า
คือว่าแล้วคำว่าเฮือนมันก็ต้องสังกะสีนั่นอยู่แล้วเนาะสังกะสีโรซิ่งอยู่แล้วนะ
สังกะสีทางบ่าวปัญญาเพิ่นมา แจ้งข่าว มื้อซืนนี่บ่
ดีแล้วสะอายเนาะมีสมทบกันมาผู้เล็กผู้ละน้อยเนาะช่วยกันไป อ๋อดีใจน้ำสายพี่น้องเอ้ยเนาะค่อยเป็นค่อยไปและไอ้เนาะ
โดย
ก็หลายคู่หลายคนช่วยกันพี่น้องเอ้ยเนาะผู้ละเล็กผู้ละน้อยผู้หนึงได้อย่างหนึงผู้หนึงได้อย่างหนึงหน่อยเนาะ
โดย ขอฝากผู้ใหญ่ทั้งบ่าวแสนนำเด้อ
โดย
เมตตาสงสารอีกแน่
<laughs> โดย
ขอฝากนำแน่
โดยโดยอ้าย
เด้อบ่าวแสนเด้อ
โดยโดยโดยบ่เป็นหยังอ้ายเนาะเอาครับว่าถ้าว่ามี
โดย
ถ้าว่ามีก็เฮาให้อยากซอยพี่น้องเนาะ
อันนี้ก็เป็นเอื้อยเป็นเอื้อยของผู้นี้ก็ขอฝากนำเด้อ
โดยเฮาให้อยากให้ได้เฮามาหาแต่ละผู้แต่ละคนก็
บ่เป็นดอก
ให้อยากให้ได้พี่น้องเนาะบ่อย่างหนึงก็อย่างหนึงก็สมทบกันมาก็แฮ่งดีเนาะ เพราะว่าเฮาคือทางบ่แซนก็เฮาก็อยากให้ได้อยู่แหละแต่ว่าคันก็ล้วนแล้วแต่ทางผู้ใหญ่เพิ่นสิคิดเห็นเนาะว่าเพิ่นสิช่วยหยังอะนะเฮาก็ถ้าว่าบ่มีงบเฮาก็ได้แต่นำเสนอไปแหละพี่น้องเนาะก็
โดย
แล้วแต่ทางผู้ใดผู้ใดเพิ่นคิดเห็นเนาะเนาะ
โดย
อันนี้เฮาก็เว้าบ่ได้อะนะคันเฮาสิเว้าว่าเออนั่นนี่แน่ช่วยได้นั่นนี่ก็มันก็บ่ได้
โดย
ให้เพิ่นเบิ่งเอาเองนั่นแหละเนาะ
แล้วแต่บุญเนาะแล้วแต่บุญว่าเพิ่นสิมาเนาะก็บ่ว่าเนาะ
โดย
ก็พร้อมกันกับคือน้องหรือว่าลูกก็ได้เนาะหรือว่าป้าก็ได้เอิ้นก็ได้เด้อบ่ได้ว่าหยัง
โดยโดย
กันก็น้อยมีบุญนำกับเพิ่นก็สิได้นำเพิ่นเนาะ
โดย
ขอฝาก ชีวิตชีวานำแหละเป็นบุญเป็นกุศลเนาะ
ก็ที่ผ่านมาก็หลายหลังอยู่ว่าแสนเฮ็ดเฮือนให้ก็ล้วนแล้วแต่ทางผู้ยักผู้ใหญ่เพิ่นนั่นแหละแล้วแต่เพิ่นคิดเห็นเนาะ
โดย
หลายหลังอยู่เฮ็ดเฮือนให้กับเจ้าก็ <laughs> แต่ว่าก็ทางอ้ายกับ ອ້າຍກັບເອື້ອຍກໍຈັກຊິໄດ້ຫຼາຍແລ້ວ ບໍ່ຮູ້ແລ້ວໂຕນີ້.
ບໍ່ວ່າແລ້ວ.
ບໍ່ຮູ້ວ່າຊິໄດ້ຫຍັງ.
ບໍ່ວ່າຫຍັງດອກ ມາຢ້ຽມມາຢາມກໍດີໃຈແລ້ວ.
ກໍດີໃຈແລ້ວເນາະ.
ພໍໄດ້ເວົ້າໄດ້ຄຸຍກັນກໍໂອເຄແລ້ວເນາະອ້າຍເນາະ.
ໂດຍ.
ພໍໜ້າພໍຕາກັນກໍດີໃຈແລ້ວ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ດີໃຈແລ້ວ ພໍໜ້າພໍຕາເພິ່ນມາຖາມຂ່າວຖາມຄາວກໍດີໃຈແລ້ວ. ນີ້ກໍໄດ້ ບໍ່ໄດ້ວ່າບໍ່ໄດ້ຕິໄດ້ຫຍັງ
ເຮົາກໍມາຍິນດີນຳ ໂດຍ ໄດ້ທີ່ທາງໃໝ່.
ດີໃຈນຳຜູ້ມາຢ້ຽມມາຢາມກໍດີໃຈແຮງອີ່ຫຼີໄດ໋. ຖາມຂ່າວຖາມຂ່າວ.
ແລ້ວກໍມື້ນີ້ນະ ທາງ
ແຕ່ວ່າຢາກໄດ້ນູ້ນນີ້ນັ້ນດອກ.
ບ່າວແສນກໍ
ດີໃຈນຳແລ້ວ.
ກໍມີຢູ່ ວ່າບໍ່ມີກໍມີຢູ່ມື້ນີ້ນະ. ອັນຊື້ເຂົ້າມາໃຫ້ມື້ນີ້ນະ.
ໂດຍ.
ຊື້ເຂົ້າກະສອບໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂດຍ. ພໍດີວ່າທາງແມ່ຢູ່ຊຽງໂກດນີ້ແຫຼະເນາະ.
ໂດຍ.
ຢູ່ທາງຝຣັ່ງເສດ ເພິ່ນກໍໄດ້ເບິ່ງໄດ້ຊົມຄລິບຫຼາຍຄູ່ຫຼາຍຄົນນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເພິ່ນກໍຝາກເງິນມາໃຫ້ຊື້ເຂົ້າມາໃຫ້ເດີ.
ໂດຍ.
ເຂົ້ານີ້ເຮົາປະໄວ້ນີ້ໄດ້ບໍ່ ຫຼືວ່າແນວໃດ?
ເອົາປະໃນນີ້ກໍໄດ້ ເພາະວ່າຍັງຊິແກ່ເຄື່ອງ ເອົາເຄື່ອງບ່ອນນອນມາຢູ່.
ຍັງຊິເອົາຢູ່ໝ່ອງຢູ່ໝ່ອງນອນມາຢູ່ເນາະ.
ໂດຍ ເອົາມາມື້ແລງນີ້ແຫຼະ ບໍ່ນັ້ນດອກ ເຮັດບໍ່ດົນໄປໄດ້ດອກ ກະແລ້ວ.
ເປັນໄດ້ຊະ ໃຫ້ພໍ່ແສນແກ່ມາໃຫ້ບໍ່ ຫຼືວ່າຊິທະຍອຍເອົາມາ?
ມັນກະຢ້ານບໍ່ທັນລູກ ຢ້ານບໍ່ທັນ ກະມັນກໍບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍດອກ ເຄື່ອງບ່ອນນອນກໍບໍ່ໄດ້ຫຼາຍ ບາງສິ່ງບາງຢ່າງເຮົາກະເອົາມາແຕ່ໂຕສຳຄັນອີກຊັ້ນຫັ້ນແຫຼະ.
ເພາະວ່າຍັງກໍຍັງບໍ່ໄດ້ເອົາມາເບິດເນາະ.
ມັນໄດ້ທະຍອຍມານະ.
ເພາະວ່າເຮົາເລືອກມາເປັນບາງຢ່າງເນາະ.
ໂດຍ.
ບໍ່ໄດ້ແບບວ່າເອົາມາເບິດບາດດຽວນະ.
ອັນນີ້ກະ ຄັນວ່າບໍ່ຢາກນອນກະເຮົາມາເບິ່ງອັນນັ້ນແລ້ວກະເຮົາກະກັບ
ໄປນອນຢູ່ເພິ່ນກໍໄດ້ເນາະ. ໂດຍ. ເພາະວ່າຄັນວ່າຍັງບໍ່ແລ້ວ ເຮົາກໍໄປນອນເພິ່ນຄືເກົ່າກໍໄດ້. ເຮົາກໍຍັງ
ບໍ່ໄດ້ມ້າງອີສັງເດ້ ບໍ່ໄດ້ເປັນຫຍັງ.
ຄືວ່າເຮັດກະເທີບຕົວນີ້ ເຮັດ <coughs> ລໍຖ້າເອົາຕູບມານະ ບໍ່ແຊນ.
ຄືວ່າແລ້ວມັນຕ້ອງສຳລອງໄວ້ກ່ອນເນາະ.
ໂດຍ.
ກ່ອນເຮົາຊິມານີ້ ເຮົາກໍຕ້ອງໄດ້ເຮັດອີ່ຫຍັງໄວ້ຢູ່ແລ້ວ ຕຽມການໄວ້ຢູ່ແລ້ວນະ.
ຫຼືວ່າເອົາຊີ້ກໍໄດ້ ເພາະວ່າອັນເຮົາກໍລາງເທື່ອວ່າບໍ່ແລ້ວມັນກໍຊິຫຍຸ້ງເນາະ ໂຕນັ້ນເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ເປັນຫຍັງເນາະ. ນີ້ເຮົາມ້າງແຕ່ກະເທີບໂຕນັ້ນອອກມາ ກໍບັດນີ້ກໍສົມມຸດວ່າອັນນີ້ກໍເຂົ້າກໍເອົາໄປໄວ້ພຸ້ນກໍດີຄືກັນ
ເນາະ.
ຖ້າວ່າມັນບໍ່ເປັນຈັ່ງໃດມາ ເຮົາກໍ
ແລ່ນ ແຕ່ນີ້ມັນຢູ່ ມັນຍັງຢູ່
ເຮົາກໍແລ່ນໄປພຸ້ນ. ເຮົາກໍ ຫຼືວ່າ
ເຮົາວ່າຢູ່ນີ້ມັນບໍ່ຍາກເດ້ ຝົນຕົກມານີ້ ຫ້ວຍ ມາເຂົ້າເດ້ເນາະ.
ເຮົາພໍນອນເຮົາກໍນອນບໍ່ ພໍນອນເຮົາກໍເມືອພຸ້ນ. ເຮົາເບິ່ງຫົວແລງວ່າ ອາກາດມັນເປັນ
ແມ່ນ ແມ່ນ ມັນຍັງບໍ່ແນ່ບໍ່ນອນເດ້ເນາະ.
ໂດຍ. ເອົາ ດີຄືກັນ ເອົາເມືອໄວ້ພຸ້ນກໍດີແຫຼະ ຄືພໍແລ້ວ ພໍດີເອົາເມືອໄວ້.
ເອົາ ບໍ່ຫຍັງ ກໍມີແຕ່ເອົາ ຊິເອົາແກ່ໄປໄວ້ໃຫ້ພຸ້ນເດີ.
ໂດຍ.
ໂດຍ.
ໄປເບິ່ງກ່ອນ ໄປໃສ່ໄປ ດຽວມອບໃຫ້ຢູ່ໃນລົດ ແລ້ວກໍດຽວວ່າฉัນຍັງຊິແກ່ໄປໃຫ້.
ໂດຍ.
ຕາມມາເບິ່ງກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຊື້ເຂົ້າມາໃຫ້ທາງໃຫ້ເພິ່ນ. ນ້ຳນີ້ເອົາຢູ່ໃສ ນ້ຳນີ້ແກ່ມາບໍ່? ແກ່ນ້ຳໜອງບໍ່? ໃຫ້ແຕ່ວ່າມີຮົ່ມເນາະ ມີຮົ່ມພໍໄດ້ຊົນໄດ້ເຊົາຫັ້ນນະ ມັນກໍໄຄຢູ່ແບບນີ້.
และซื้อ นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ ซื้อข้าวกระสอบหนึ่งนี่ เบิ่งหันมาพี่ก่อนนี่ 50 กิโลพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ <laughs> เดี๋ยวเด้อ แล้วก็มีนี่อยู่นำอยู่พี่น้องเอ้ย ซื้อซี้นหมูโลหนึ่ง
โดย
ไอ้บ่แม่นกะโลหนึ่งมันเท่าไหร่วะ กายโลหนึ่งอยู่เลย 100,000 ได้นี่ <laughs> โลหนึ่งมันอัน 70 80 กว่าพันบ่เนาะ ประมาณนี้แหละ ซื้อซี้นหมูตามทางแม่เพิ่นบอกหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นว่าให้แบ่งอัน สู่อันเพิ่นกินนำเด้อ
เฮ็ดอะไรก็ได้เนาะ
เฮ็ดอะไรก็ได้ว่าซั่น <laughs> เพราะว่าทางแม่เพิ่นน่ะเป็นคนที่แบบว่าเพิ่นแพงอันหมานะ เพิ่นเลี้ยง เพิ่นแพงหั้นนะพี่น้องเอ้ย
โดย
เพราะว่าส่วนหลายก็บ่แสนที่ผ่านมาก็ซื้อหัวอาหารไปให้หลายเคสอยู่เนาะ
โดย
แพง ทางนี้ก็แพงคือกัน คุณแม่เอ้ย แพง แพงแฮง อันนี้ก็ได้เด้อ ขอบคุณขอบใจหลายๆ ที่เป็นห่วง ก็แพงหั้นแหละ นี่ก็แพงแท้ๆ ได้ แพงคือกัน ขะน้อยก็เอาหยังมาก็ให้พวกเพิ่นกิน ได้หน่อยหลายก็แม่นต้มข้าวให้
มาแล้ว ได้ ให้ข้าว เนี่ยต้มข้าวแล้วเขาก็มีข้าว
ได้ให้ข้าวแบบของกินแบบว่าเฮ็ดให้เรียบร้อย
โดย โดย
กินบูดกินหยังก็บ่ได้ให้กินดอก อันนี้ก็แพง
เนาะ
เลี้ยงมาต้น
นี่แหละ
ใจหลายๆ
ก็เงินอันนี้เงินที่ว่าเดือซื้ออัน ซื้อซี้นแล้วก็ซื้อข้าวได้เด้อ
โดย
เดี๋ยวอยู่ 60 พันพี่น้องเอ้ยเนาะ เอามอบให้ทางอ้ายเพิ่นไว้ซื้อน้ำซื้อในกินเลยนะอ้ายเด้อเนาะ
โดย
แม่อยู่ทางฝรั่งเศส อยู่เชียงโกดเด้อ มีแต่ว่าฝากขอบคุณขอบคุณทางแม่เพิ่นแน่เนาะ
ขอบคุณขอบคุณหลายๆ เด้อแม่ที่อยู่ทางฝรั่งเศส
โดย
แม่เอ้ย ที่ว่าได้ฝากเงินซื้อข้าวมาให้ ก็ทั้งซี้นหมู ขอบมุกขอบใจหลายๆ
โดย
อยู่ดีมีแฮงเด้อ เงินไหลกองทองไหลมาเด้อ
โดย
พร้อมด้วยฝากชีวิตชีวาทั้งน้อยพร้อม ทั้งน้องชายพร้อมที่ได้มาเบิ่งมาแยง ได้ซื้อข้าวซื้อน้ำมาให้
โดย
รุ่งเรืองเรืองเลื่อม ให้เจริญรุ่งเรือง มีแต่เงินแต่ทองไหลมาเทมา
โดย
ได้มาช่วยเหลือ
คน น้องอ้ายก็ให้อยู่ดีมีแฮงสู้ๆ เนาะ ก็ให้
โดย
นี่แหละ ผ่านพ้นไปด้วยดีเด้อเนาะ
โดย
ให้ได้เฮือนได้ซาน มีหม่องอยู่หม่องเซาแล้วบัดนี้เนาะ
โดย
ที่สะดวกสบายขึ้น อ้าว <laughs> นั่งละบาดนี้
ขอบคุณขอบใจหลาย
โดย โดย บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง
ขอบคุณขอบใจหลายๆ เด้อแม่อยู่ทางฝรั่งเศส ฝากเงินฝากคำมาซื้อข้าวซื้อน้ำให้ลูก ได้อยู่ได้กิน ฝากเงินฝากทองมาให้ใช้ให้สอย ขอให้เจริญรุ่งเรือง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ทุกสิ่งทุกประการ ทำมาค้าขายอิหยังก็ขอให้เจริญเจริญ ຕະຫຼອດປີ ແລະ ຕະຫຼອດໄປ.
ໂດຍ.
ໂອ້ຍ ຜູ້ຂ້າເວົ້າບໍ່ອອກແມ່ເອີຍ ຂໍໂທດຂໍອະໄພເດີ.
ຕື່ນຕັນຫຼາຍເນາະ.
ສາທຸ.
ດີໃຈແຮງຫຼາຍ ໄດ້ເຂົ້າມາກິນລ້ຽງຊີວິດຊີວາ.
ໂດຍ.
ຂອບໃຈຫຼາຍໆ.
ເອົາ ສູ້ໆເດີອ້າຍເດີເນາະ. ບໍ່ເປັນຫຍັງ ບໍ່ເປັນຫຍັງເນາະ ຈັກໜ້ອຍກະຜ່ານພົ້ນໄປດອກເນາະ.
ໂດຍ.
ຈັກໜ້ອຍກະມີທາງຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນເຮັດເຮືອນເຮັດຊານໃຫ້ ກະໄດ້ຢູ່ໄດ້ເຊົາກະສະດວກແລ້ວບາດນີ້ເນາະ.
ກ່ອນຊິໄດ້ເຂົ້າສອບໜຶ່ງກະເນາະ.
ໂອ້
ເຂົ້າໄດ້ລ້ຽງຊີວິດແທ້ເດີ.
ແມ່ນ ແມ່ນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ດີໃຈແຮງຫຼາຍ.
690,000 ເຂົ້ານີ້.
ໂດຍ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ສາທຸ ຂໍໃຫ້ຈະເລີນຮຸ່ງເຮືອງ ໂດຍ ປາສະຈາກໂລກໄພໄຂ້ເຈັບເດີແມ່ເດີ.
ໂດຍ ໂດຍ ເອົາ ສູ້ໆ ສູ້ໆ ອ້າຍເນາະ.
ທາງລູກໆກໍຂອບອົກຂອບໃຈຫຼາຍໆ.
ໂດຍ.
ເງິນໄຫຼກອງທອງໄຫຼມາ ພົບແຕ່ສິ່ງດີໆເດີລູກເດີ ໄດ້
ໂດຍ
ພານຳພາທີ່ທັງເຂົ້າທັງຂອງກິນ ມາຊ່ວຍມາຊູກໍໃຫ້ພົບແຕ່ສິ່ງດີໆ ເປັນຜູ້ມີບຸນ ເງິນໄຫຼກອງທອງໄຫຼມາ ບໍ່ຂາດສາຍ ເງິນຄຳກຳແກ້ວກໍໄດ້ ໄປທາງໃດກໍມີຜູ້ຊ່ອຍແຕ່ເງິນແຕ່ຄຳ ໂດຍ ທັງມາຊ່ອຍພ້ອມທັງແມ່ພ້ອມ.
ໂດຍ ສາທຸ.
ບໍ່ໄດ້ວ່າຈັ່ງໃດ ແມ່ກໍໄດ້ ເອື້ອຍກໍໄດ້ ບໍ່ເປັນຫຍັງ.
ໂດຍ ສະບາຍໃຈເນາະ ໄດ້ ໄດ້. ລຸກຂຶ້ນ ລຸກຂຶ້ນ ລຸກຂຶ້ນເນາະ.
ຂອບຄຸນບຸນເຜີຍເດີ ແລ້ວກໍບ່າວແສນເດີ.
ໂດຍ ໂດຍ ອ້າຍ ໂດຍ ບໍ່ເປັນຫຍັງ.
ຈາກໂລກໄພໄຂ້ເຈັບເດີ ເດີນທາງປອດໄພເດີ.
ໂດຍ.
ຄືເດີນລົງເຮືອໄປເໜືອລ່ອງໃຕ້ກໍຂໍໃຫ້ໄປລອດປອດໄພເດີ.
ໂດຍ ສາທຸ.
ຄ້າຂາຍອີ່ຫຍັງກໍຂໍໃຫ້ລ່ຳລວຍ ລ່ຳລວຍເດີ.
ດີໃຈຈົນເວົ້າບໍ່ອອກ ດີໃຈກໍຈົນວ່າກາຍມີນ້ຳຕາ.
ເອົາ ວ່ານີ້ແຫຼະ ດຽວວ່າฉัນຊິເອົາ
ໂດຍ
ແກ່ໃສ່ລົດເປີດໄຟໃຫ້ ມັນຈະງ່າຍແດ່ ເພາະວ່າເຮົາກະ ສົມມຸດວ່າເຮົາເຮັດໝ່ອງຢູ່ໝ່ອງເຊົາບໍ່ແລ້ວ ເຮົາກະພໍໄດ້ອັນ ເອົາປະໃຫ້ກ່ອນຊີ້ນະ. ດຽວເຮົາຈັ່ງເອົາມາບໍ່ໄດ້ເນາະ. ເອົາ ໂອເຄໄດ້ເດີ ເຮົາຂໍຖ່າຍຮູບແດ່ເພິ່ນ. ໃຫ້ເຂົ້າມາອີກອະ. ໂອເຄ.
ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ໂອເຄ.
ໂອເຄ ມາ ໄດ້ແລ້ວບັດນີ້ອ້າຍ. ໂອເຄ ບັດນີ້ເດີ ມາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ດຽວຊິເອົາເຂົ້າໄປໃຫ້ທາງອ້າຍເພິ່ນໄວ້ຢູ່ຕຽງຊະກ່ອນເນາະ. ເພິ່ນກໍກຳລັງຊິຕຽມຮຸບຫອມມາທາງນີ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນນີ້ເນາະ. ດຽວພາຍ່າງເບິ່ງເລາະເບິ່ງກ່ອນຄາວໜຶ່ງເນາະ. ໂອ້ ເນີ້ຍ ເຄື່ອງຂອງເພິ່ນກໍກຳລັງກະກຽມມາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂຕນີ້ ທາງກະຊວງພາສີເພິ່ນກໍເອົາມາເທື່ອເລັກເທື່ອນ້ອຍ ບໍ່ມີຜູ້ <coughs> ພາເຮັດ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນກໍພາກັນເຮັດເອົາເອງເນາະ.
ເຂົ້າບ້ານສະໜາມໄຊ
ຕຽງຢູ່ຕຽງນອນເພິ່ນກໍປະມານນີ້ແຫຼະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຮຸບຫອມເອົາພີ້ແຫຼະເນາະ. ເອົາ ໂອເຄແລ້ວພີ່ນ້ອງ ສຳລັບຄລິບນີ້ ຖ້າທາງບ່າວແສນຊິໄດ້ຂໍຕົວໄປກ່ອນເນາະ ພົບພໍ້ກັນໃໝ່. ກ່ອນອື່ນກໍຂອບຄຸນຂອບຄຸນທາງແມ່ຢູ່ໄຊໂກດເນາະ ທີ່ວ່າໄດ້ຝາກເງິນມາໃຫ້ທາງບ່າວແສນເປັນສະພານບຸນໃຫ້ຊື້ເຂົ້າຊື້ນ້ຳມາໃຫ້ທາງອ້າຍອາດເພິ່ນເດີ ພີ່ນ້ອງເດີ. ກໍຍິນດີນຳອ້າຍເພິ່ນຫຼາຍໆ ທີ່ວ່າມີທີ່ມີທາງໄດ້ຢູ່ໄດ້ເຊົາແລ້ວບາດນີ້ເນາະ. ມານີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ທີ່ທາງມັນກໍແປະທາງພໍດີເລີຍພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂອເຄຢູ່ ງາມໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ສອງໄຮ່ນາເນາະ. ເອົາ ຂໍຕົວລຳລາໄປກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ. ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງເອີຍ.